สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ สอง ตัวนี้นะครับ หูฟังจากแบรนด์ iSuper นะครับ มาทางรุ่นตัว Sound Pro Max แล้วก็ Sound Pro Air เลยนะครับผมตัว Max เนี่ยก็จะเป็นตัวท็อปของเขานะ จะเป็น In-Ear นะ แล้วก็ตัว Air เนี่ยเขาจะเป็นแบบ Earbud นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าทั้ง สอง ตัวเนี่ยสเปคใกล้กันมากเลยนะครับผมรองรับ LDAC เหมือนกันทั้งคู่มี Adaptive ANC เหมือนกันทั้งคู่ด้วยนะครับ แถมมีไมค์ข้างละ สาม ตัวช่วยตัดเสียงรบกวนเวลาคุยโทรศัพท์ แล้วก็มี game mode ที่ แปดสิบ millisec ด้วย ทั้ง สอง ตัวเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัว Pro ก่อนนะครับ unbox กันเลยนะครับ เปิดมาปุ๊บแบบนี้เราก็จะเจอนี่ครับผมเป็นคู่มือการใช้งานแบบง่ายๆนะครับ วิธีการเชื่อมต่อต้องใช้แอปตัวนี้นะครับ iSuper Play ไปดาวน์โหลดได้มีทั้ง Android มีทั้ง iOS เลยนะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการสรุปวิธีการเชื่อมต่อง่ายๆนะครับผมทั้งการเชื่อมต่ออุปกรณ์เดียว เชื่อมต่อ สอง เครื่องพร้อมกันนะครับรวมถึงการรีเซ็ตค่าโรงงานด้วยนะ ซึ่งอันนี้มันเหมือนการแก้ปัญหา เรียกว่า pain point ของคนที่เพิ่งซื้อตัวหูฟังไร้สายมาใช้เลย เพราะว่าต้องบอกว่าแต่ละยี่ห้อเขาก็มักจะมีวิธีการเชื่อมต่อที่ไม่เหมือนกันนะ บางอันแค่เปิดฝาเคสปุ๊บพร้อมเข้าเชื่อมต่อบางอันอาจจะต้องกดปุ่มที่เคสก่อน บางอันอาจจะต้องหยิบออกจากเคสก่อนนะครับ อะไรแบบนี้มันมีหลายวิธี ซึ่งบางทีเราก็งงใช่ไหมไม่รู้ทำยังไง อันนี้เขาสรุปมาสั้นๆ ง่ายๆ ในกระดาษแผ่นเดียว แถมเขียนออกมาบอกว่าย่อย่อให้กระชับแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดแล้วด้วยนะ อันนี้คือดีมากๆเลย มาเป็นกระดาษแข็งที่แบบเปิดมาปุ๊บเจอเลยอ่ะไม่ได้ไปซ่อนอยู่ตรงไหนเลย อันนี้ดีนะครับผม แล้วอีกใบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นคู่มือการใช้งานนะ ให้ดูครับเป็นภาษาไทยด้วยนะ ซึ่งเหมือนกันเลยครับ คือมีภาพชัดเจน แล้วก็สรุปทุกอย่างให้สั้นกระชับเข้าใจง่ายนะครับ ครบครันวิธีการเชื่อมต่อวิธีการขึ้นค่าโรงงานวิธีสวมใส่สถานะการชาร์จสถานะแบตเตอรี่นะครับ รวมถึงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ว่าทำอะไรได้บ้างนะ คือครบจบในแผ่นเดียว แล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับผมก็แนะนำว่าใครได้มาก็ลองอ่านดูได้นะครับ ใครที่งงเนี่ยก็ลองอ่านดูมันแบบสั้นๆ ง่ายๆ อันนี้ดีผมชอบ แล้วก็ในเคสนะก็จะมีตัวหูฟังนี่นะครับ แล้วก็จะมีกล่องตัวนี้ กล่องตัวนี้ก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับ เป็น A to C สั้นๆนะครับ ที่รู้สึกแปลกตานิดนึงคือให้มาเป็นสีแดงเลย ปกติผมจะเจอแต่สายชาร์จสีดำเนาะ รอบนี้แปลกดี ให้สีแดงมาเลยหาง่ายนะครับ แล้วก็ในนี้จะเป็นตัวจุกซิลิโคนนะครับ ของหูฟังอีกสองไซส์เอาไว้เปลี่ยนสำหรับใครรู้สึกว่า มันเล็กไปหรือใหญ่ไป มาดูตัวหูฟังกันนะครับ ผมก็ออกแบบค่อนข้างสวยนะครับ เป็นสีเงินแล้วก็คล้ายๆก้อนหินนะครับผมด้านหน้าตรงนี้ที่มียี่ห้อนะครับ ก็จะมีไฟอยู่หนึ่งดวงนะครับ ผมไว้บอกสถานะต่างๆนะครับ ถ้าเราเปิดมาปุ๊บเราก็จะเห็นไฟขึ้นแบบนี้ ถ้าขึ้นเป็นสีขาวแบบนี้ก็คือแบตเพียงพอนะครับเขาจะขึ้นอยู่สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะดับไปเองนะครับ แต่ถ้าเราเปิดมาปุ๊บแล้วขึ้นเป็นสีแดงแปลว่าแบตใกล้หมดนะครับ ชาร์จไฟได้เลย และเวลาเราเสียบชาร์จไฟนะครับผมนี่ครับเขาจะขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมก็คือการชาร์จไฟอยู่แล้วถ้าไฟดับไปนะครับก็แปลว่าแบตเต็มแล้วนั่นเองนะครับด้านล่างก็จะมีพอร์ตชาร์จไฟเป็น Type C นะครับแล้วก็ปุ่มหนึ่งปุ่มนะครับเอาไว้รีเซ็ตค่าโรงงาน ตัวเคสนะครับเปิดมาอันนี้ผมชอบก็คือเขามีสปริงยึดเอาไว้มันจะค้างเขย่าแล้วไม่ปิดเองนะครับอันนี้ดีนะก็สมราคาแล้วครับผม แต่ต้องบอกนิดนึงว่าเวลาปิดเสียงค่อนข้างดังเลยนะครับดังแป๊ะแบบดังมากเลยก็ดังอ่ะอาจจะสร้างความรำคาญหรือสร้างความตื่นตกใจเวลาอยู่ในที่เงียบๆแล้วเราเปิดนะครับผม ตัวฝาเปิดมาแล้วก็เรียกว่าล้วงหยิบหูฟังค่อนข้างง่ายนะครับ มี space ให้แบบนิ้วเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ดี มาดูตัวหูฟังกันนะครับ ผมก็เป็นทรง in-ear นะครับผมทั่วไปไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ ตัวจุกเนี่ยก็ถือว่านุ่มระดับหนึ่งเลยนะครับผมจะมีความเป็น firm ๆนิดนึงนะ ก็ถอดเปลี่ยนได้ง่าย ๆเลยนะครับ ไม่ได้แน่นหนาเกินไปเกินเบอร์อะไรนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเป็นเนี่ยได้ตรงก้านเขาก็จะเป็นสีเงินเงินเงาเงานะครับผม แล้วตัวหูฟังเองเนี่ยเขาจะมีไฟอยู่ด้านบนด้วยนะที่เอาไว้บอกสถานะนะในการแบบว่า pairing หรืออะไรพวกนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ จุดๆแล้วก็ตรงนี้ข้างบนเนี่ยส่วนด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นตัว touch สั่งงานด้วยนะ อันนี้บอกนิดนึงก็คือว่ามันจะเรียบเป็นเนื้อเดียวกันเลย ไม่ได้มีแบบว่าทำให้เป็นพื้นผิวที่แบบมีความแตกต่าง ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นจุดที่สำหรับ touch นะ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ เพราะว่าปกติหูฟังพวกนี้จุด touch สั่งงานมันจะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับผม เรื่องที่เราบอกนิดนึงก็คือเรื่องวัสดุผิวสัมผัสต่างๆนะว่ามันไม่ได้รู้สึกพรีเมียมอะไรนะครับดูพลาสติกธรรมดาแล้วก็ตัวฝานะครับมันแอบงอกแงกได้อย่างเงี้ย นิดนึงนะครับผมรวมถึงวัสดุตัวหูฟังด้วยนะครับที่มันดูธรรมดาธรรมดานิดนึงนะครับผมส่วนการสวมใส่นะต้องบอกว่าหูฟังเป็นหูฟังที่ใส่ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะผมเองที่เป็นคนหูใหญ่ใส่ก็ยังรู้สึกว่ามันแน่นๆคับๆหูนะข้อดีก็คือว่ามันช่วยในการซีลเสียงข้างนอกได้ดีนะครับแต่ว่าก็คนที่หูเล็กอะไรพวกนี้ก็อาจจะรู้สึกอึดอัดหรือว่าแน่นหูนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับการเชื่อมต่อกับมือถือต้องใช้แอปนี้นะครับ iSuper Play นะมีทั้งบน Android ทั้ง iOS เลยครับติดตั้งให้เรียบร้อยเสร็จตั้งเสร็จปุ๊บเปิดขึ้นมาเลยนะครับผม เขาจะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ Go Authorizing นะครับผมอันนี้เลือกขณะใช้แอป อันนี้กดอนุญาตนะครับผมเปิดฝาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอผมเปิดปุ๊บเนี่ยเขาเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับให้ connect เลยแล้วก็กด connect นะครับรอเขาบอกว่าจะต้องรอหูฟังเข้า pairing mode นะแบบนี้เราก็กดที่ปุ่มด้านล่างครับ กดค้างเอาไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตรงตรงไฟขาวๆเขาก็จะกระพริบนะครับเขาก็ connect นะอ่ะ รอเขา connect สักครู่ก็จะมีแบบนี้กดจับคู่ได้เลยนะครับผม connect ไม่ยาก connect ไม่ยาก ผมว่าตัวแอปค่อนข้างจะเร็ว เรียบร้อยครับผมมีการขึ้นบอกสถานะแบตเตอรี่อะไรแบบนี้เรียบร้อยเลย แล้วก็ปิดแป๊บหนึ่ง ตัวแอปเนี่ยคือมัน connect เร็วนะครับ แต่ว่าไอการเปลี่ยนหน้าต่างๆเนี่ยมันมีความ slow slow นิดนึงนะครับผมอย่างเงี้ยตึ๊บก็เปิดขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ บอกปริมาณแบตซ้ายขวา แล้วก็มาดูกันว่าแอปมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเมนู Sound นะครับ เมนูนี้ก็คือเรื่องตั้งค่าเสียงนั่นเองนะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็น Sound Effect ก็เป็นอารมณ์ preset ต่างๆนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นโหมดตัว noise cancelling นะครับ หรือตัดเสียงรบกวนนั่นเองนะครับผมซึ่งเขามีหลายโหมดมากๆ แล้วก็ตั้งได้แบบเยอะมากๆนะครับผม อันแรกนะครับคือ indoor นะครับ ก็เน้นใช้ในเรียกว่าในในห้องในอาคารต่างๆนะครับ แล้วจะเห็นว่ามันเนี่ยปุ่มสีมันไม่ขึ้นไม่ครบนะคือจริงๆแล้วมันเป็นระดับนะครับ เราสามารถปรับเนี่ยครับระดับ หนึ่ง ระดับ สอง นะครับ ระดับ สาม นะครับอ่าแล้วก็อันต่อมานะครับจะเป็น commuting นะครับผมหรือว่าใช้ในการเดินทางนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถยนต์ หรือว่านั่งเครื่องบินนะครับผม ซึ่งเราก็สามารถปรับได้ สาม ระดับเหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้เลย อันถัดมานะครับ noisy หรือว่าสถานที่ที่แบบว่าเสียงรบกวนเยอะนะครับ มี สาม ระดับเช่นเดียวกันนะครับผมและสุดท้ายนะครับ anti wind noise นะครับ อันนี้คือออกแบบมาเพื่อตัดเสียงลมโดยเฉพาะนะครับ ใช้ในที่ที่แบบว่าลมแรงนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีระดับให้เลือกนะครับผม แต่ถ้าเลือกไม่ถูกเขาจะมีอันนี้อยู่นะครับ Adaptive หรือว่าใช้ตัวไมค์ของหูฟังฟัง แล้วก็ใช้ เอ ไอ คำนวณมาเลยว่าควรจะใช้ระดับไหนนะครับ เขาปรับอัตโนมัติเลยนะ แต่บอกนิดนึงก็คือ เวลาเราสลับไปโหมดอื่นแล้วพอกลับมา Adaptive จะเห็นว่ามันใช้เวลาเปิดค่อนข้างนานนะ คือมันไม่ได้กดปุ๊บแล้วมาเลยอ่ะ มันอาจจะต้องรอประมาณแบบ สามสี่ วินะ มันถึงจะเปิดให้นะสำหรับคุณภาพในการตัดเสียงรบกวนต้องบอกว่าตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมที่ผมลองไปใช้แบบริมถนนที่แบบรถเยอะๆเลยวิ่งกันพหลโยธินอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถตัดเสียงรบกวนลงได้เยอะมากๆนะครับผมแต่ว่านิดนึงก็คือเขาจะแบบมีเสียงรบกวนที่มันเหลือรอดเข้ามาเนี่ยมันจะมีความแบบแหลมๆมากกว่าปกตินิดนึงนะแต่ถามว่ามันน่ารำคาญไหมก็ไม่นะต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันดีด้วยซ้ำเพราะว่าเขาลดระดับเสียงข้างนอกลงได้เยอะมากๆนะครับคือใส่แล้วเปิด ANC สบายหูกว่าการเดินหูโล่งๆนะครับอันต่อมานะครับ transparency หรือว่าที่ในหูฟังเราจะพูดว่า pass through นะครับหรือก็คือให้เสียงข้างนอกเนี่ยเข้ามานะครับผมซึ่งตัวนี้เราสามารถเรียกว่าปล่อยการระดับการที่จะปล่อยเสียงให้เข้ามาได้ด้วยนะครับผมก็ เหมาะสำหรับเวลาเราต้องการใส่หูฟังแล้วเราต้องการได้ยินเสียงข้างนอกหรือเราจะคุยกับคนอื่นเวลาสวมหูฟังอยู่เราไม่อยากถอดเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้นะครับซึ่งเท่าที่ผมลองนะคือจะต้องใช้ประมาณเลเวลสามเนี่ยครับจะทำให้เราได้ยินเสียงเนี่ยใกล้เคียงกับอารมณ์เหมือนเราไม่ได้ใส่หูฟังเลยอ่ะคือมันจะดังกว่านะแต่นิดเดียวนะครับผมแต่ถ้าเริ่มปรับเป็น สี่ ห้า หรือ หก เนี่ยคือเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันจะแบบขยายให้ดังกว่าปกติเลยนะครับ แล้วมันมีอันหนึ่งผมชอบคือตัว vocal enhancement นะครับเปิดแบบนี้นะครับเขาจะตัดเสียงรบกวนอื่นๆแต่ว่าจะทำให้เราได้ยินเสียงพูดอะชัดขึ้นนะแต่ว่าเสียงพูดของคนเนี่ยมันจะมีความเรียกว่า แหลมกว่าปกตินิดนึงนะแล้วมันก็จะมีเสียงแบบจีจีเล็กๆอะแทรกเข้ามาเป็นพักๆนะเวลาฟังคืออันเนี้ยมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาเราคุยกับคนอื่นตอนที่ใส่หูฟังเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเขาชัดมากเลยข้อเสียก็คือเสียงมันแปลกๆเนี่ยแหละแล้วครับมีเสียงแบบจีจีแปะๆเราไม่ถูกเหมือนเสียงแบบเวลาเราเอาสักอย่างไปถูไมค์อ่ะมันจะดังแบบแทรกๆเข้ามาตลอดเวลานะครับผม ส่วนอันสุดท้ายก็คือ normal normal ก็คือไม่ได้เปิดอะไรนะครับผมก็เหมือนใส่หูฟังปกติที่ไม่มี ANC นั่นเองนะครับผมซึ่งเราอยู่ normal นะครับเราจะสามารถตั้ง sound balance ได้นะครับก็คือเสียง balance ทางซ้ายทางขวาอะไรแบบนี้ซึ่งผมคิดว่าปกติผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกปล่อยๆไปแล้วกันนะครับ และหน้าสุดท้ายนะครับก็คือหน้า setting หรือว่าการตั้งค่านั่นเองนะครับตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับอันบนนะครับสามอันเนี่ยก็คือตั้งค่าการทัชสั่งงานนั่นเองนะครับเขามีทั้งหมดสามแบบนะครับก็คือ แตะแตะหนึ่งครั้งแตะสองครั้งแล้วก็แตะสามครั้งนะอันนี้จะเป็นค่าพื้นฐานของเขานะจะทำอะไรได้ไม่เยอะนะครับก็มีแตะสองครั้งเพื่อหยุดหรือเล่นเพลงแล้วก็แตะสามครั้งฝั่งขวาข้ามไปเพลงต่อไปแล้วฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นการเรียก voice assistant นะแต่ถ้าผมใช้เองผมจะแนะนำตั้งแบบนี้นะครับฝั่งขวาแตะหนึ่งครั้งเป็นเล่นหรือหยุดเพลง ฝั่งซ้ายแตะหนึ่งครั้งเนี่ยผมจะเลือกเป็นตัว voice assistant นะ แตะสองครั้งฝั่งขวาผมจะเลือกให้ข้ามไปเพลงถัดไป ฝั่งซ้ายผมจะเลือกกลับไปเพลงก่อนหน้านะครับ แล้วแตะสามครั้งนะ ฝั่งขวาผมจะให้เลือกเป็นปรับโหมด ANC ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นการเข้าโหมดเกมนะครับ ซึ่งตัวนี้เวลาเข้าโหมดเกมเนี่ยเขาจะลดความหน่วงของเสียงลงนะครับ เหลือแค่ แปดสิบ millisec เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะมีข้อดี สอง อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือการเชื่อมต่อเขาจะมีความเสถียรมากขึ้น อย่างที่ สอง ก็คือ เวลาเล่นเกมเนี่ยเสียงมันจะหน่วงน้อยลงนะครับผม นะ ซึ่งพออันเนี้ยเราตั้งแบบเนี้ยมันก็จะเรียกว่าควบคุมได้มากขึ้นนะ แต่มันยังขาดอีกหนึ่งฟีเจอร์ไปนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ก็คือเราไม่สามารถปรับระดับความดังของเสียงได้จากตัวหูฟังได้นะครับ มันขาดไปแค่อันเดียวจริงๆ อันนี้น่าเสียดาย ตัวต่อมานะครับ Beep Volume นะครับ ก็คือเป็นเสียงแบบแจ้งเตือนต่างๆในหูฟังนะครับ เราสามารถเลือกระดับความดังได้นะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยครับ Wear Detection นะ ก็คือตัวนี้เขาจะรู้เวลาเราถอดหรือใส่หูฟังเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านในตัวหูฟังไว้บอกนะครับ ว่าเราถอดอยู่หรือเราใส่อยู่นะครับ ซึ่งผมชอบมากคือเขาตั้งได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ เอาตัวนี้ก่อนนะครับ ANC ก็คือเวลาเราถอดหูฟังปุ๊บ ตัวหูฟังนะครับเขาจะปิด ANC อัตโนมัตินะครับ แล้วพอเราใส่ปุ๊บเขาก็จะเปิด ANC อัตโนมัตินะ ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้เป็นซาวก็คืออันนี้เขาจะเกี่ยวกับการเล่นเพลงนะครับ สมมุติเมนูแรกนะครับ ถ้าเราเปิดเพลงอยู่ พอเราถอดหูฟังปุ๊บ เพลงเขาจะหยุดอัตโนมัตินะครับ แล้วพอเราใส่ใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเล่นเพลงต่อทันทีนะครับ ส่วนข้อสองนะครับผม เวลาถอดหูฟังก็จะหยุดเล่นเพลง แต่ตอนใส่เนี่ยเขาจะไม่เล่นเพลงให้แล้ว เราจะต้องไปกด play เองที่ตัวเครื่องนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ผมชอบที่สุดก็คือ ถ้าเราถอดหูฟังเขาจะหยุดเล่นเพลง แต่ถ้าเราใส่หูฟังเนี่ย ถ้าใส่ข้างเดียวเขาจะไม่เล่นต่อนะ แต่ถ้าใส่ครบสองข้างปุ๊บเขาจะเล่นต่อทันทีนะ ผมว่าอันนี้เจ๋งดี แล้วก็ตั้งได้ละเอียดดีนะ ข้อนี้ดี มันสามารถปรับเรียกว่าให้เหมาะกับพฤติกรรมการใช้งานของเราได้ ที่เหลือก็จะมีตัว sleeping mode นะครับ sleeping mode เนี่ยเอาไว้สำหรับคนที่ใส่หูฟังนอน เพราะเวลาเราเปิด sleeping mode แบบเนี้ยตัวทัชสั่งงานจะใช้งานไม่ได้เลยนะครับผม ซึ่งไอการใส่หูฟังนอนนะครับไม่ได้เอาไว้ฟังเพลงเลยนะ คือเอาไว้สำหรับคนอยากจะเปิดตัว ANC แล้วก็นอนช่วยตัดเสียงรบกวนต่างๆนะครับแล้วก็เปิด sleeping mode แล้วก็นอนได้นะครับ ตัวถัดมานะครับ LDAC switch นะครับก็คือตัวนี้รองรับตัว codec ระดับ LDAC เลยนะครับเป็น High Res นะซึ่งปกติตัวนี้มันจะปิดอยู่เราต้องมาเปิดก่อนนะครับพอเปิดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสลับเป็น LDAC ให้นะครับผมซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าพอเปิดเสร็จแล้วเนี่ยบางเครื่องเขาก็ยังไม่เป็น LDAC ให้นะครับเราต้องเข้ามาที่การตั้งค่า Bluetooth ของเครื่องก่อนนะครับผมแล้วก็มาที่ตัว iSuper ของเรานะครับแล้วเราต้องมากดเปิด LDAC ตรงนี้ก่อนมันถึงจะเป็น LDAC ให้นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่ยี่ห้อเลยอย่างผมใช้อันนี้ Samsung เขาไม่เปิดให้แต่ผมลองกับ vivo เขาพอสลับเป็น LDAC ปุ๊บเขาเห็นว่าหูฟังรองรับ LDAC เขาก็ต่อ LDAC ให้เลยนะครับอันนี้คือแล้วแต่ยี่ห้อจริงๆนะครับผมก็ลองมาเช็คตรงนี้ให้เรียบร้อยสำหรับใครที่อยากใช้ LDAC นะครับผมและสุดท้ายนะครับอันนี้ดีมากๆคือเราสามารถเชื่อมต่อสองเครื่องได้พร้อมกันนะครับอย่างเช่น อ่าผมมีแท็บเล็ตแล้วก็มีมือถือด้วยใช่ไหมผมก็อยากให้มันเชื่อมต่อได้สองเครื่องเลย ผมอาจจะทำงานดูหนังบนแท็บเล็ตใช่ไหมแล้วแต่เวลาสายโทรศัพท์เข้าบนมือถือก็อยากจะสลับหูฟังให้มาใช้กับมือถืออะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้เขาทำได้นะ ต้องเปิดอันนี้ก่อนแต่เวลาเปิดเนี่ย LDAC เขาจะบังคับปิดอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อ สอง เครื่องง่ายๆเลยนะครับคือเชื่อมต่อเครื่องแรกให้เสร็จแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ทำการปิดบลูทูธเครื่องแรก แล้วจะเอาตัวหูฟังเนี่ยไปเชื่อมต่อกับเครื่องที่ สอง เชื่อมต่อเสร็จปุ๊บค่อยมาเปิดบลูทูธเครื่องแรกแล้วก็เชื่อมต่อใหม่อีกรอบหนึ่งเขาก็จะเชื่อมต่อพร้อมกัน สอง เครื่องแล้ว อันนี้เฉพาะการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับอาจจะดูวุ่นวายแต่พอทำแบบนี้เรียบร้อยแล้วครั้งต่อๆไปเนี่ยพอเขาจับสัญญาณตัวบลูทูธได้สองเครื่องเขาจะต่อ สอง เครื่องอัตโนมัติเลยเราไม่ต้องมาทำอะไรที่แบบซับซ้อนแบบนี้แล้วนะครับผม
เรามาทดสอบเสียงไมโครโฟนของเจ้าตัว iSuper Sound Pro Max กันบ้างนะครับผมตัวนี้เขาให้ไมโครโฟนมาข้างละสามตัวเลยนะครับผมก็ จะช่วยในการตัดเสียงรบกวนภายนอกนะครับแล้วก็เร่งเสียงพูดให้ชัดขึ้นนะครับผมเครื่องนี้ผมก็อยู่ในสวนสาธารณะนะครับแต่ว่ามีถนนอยู่ข้างๆแบบนี้นะครับก็จะมีเสียงรบกวนแบบเหมือนมาไกลๆเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับผมก็ลองฟังกันดูว่าตัวนี้เขาช่วยตัดเสียงสิ่งแวดล้อมได้ดีแค่ไหนนะครับตอนนี้ก็เหมือนเป็นตัวอย่างในการใช้งานที่ดีนะครับเป็นแบบการใช้งานทั่วๆไปแต่เดี๋ยวผมจะลองไปอยู่ในที่ที่เสียงรบกวนเยอะกว่านี้นะครับจะได้รู้กันว่าการตัดเสียงรบกวนเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานลอยนะครับแต่ด้านล่างของผมก็คือถนนวิภาวดีรังสิตเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าตอนนี้เสียงดังแบบดังมากๆนะครับเพราะว่ารถวิ่งกันแบบว่าตลอดเวลานะก็มาดูกันว่าเจ้าตัว iSuper Sound Pro Max นะครับจะสามารถจัดการเสียงที่แบบว่าดังขนาดนี้ได้ดีแค่ไหนเสียงพูดผมจะชัดเจนแค่ไหนครับ
ตัวนี้นะครับเท่าที่ผมลองฟังดูเนี่ยเสียงเขาค่อนข้างจะเน้นฟังแบบว่ามีความเสียงจัดจ้านฟังสนุกนะครับเบสแบบหนักๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่มันจัดจ้านของเขาเนี่ยก็อาจจะฟังนานๆไม่ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเสียงแบบแนวจัดจ้านแบบตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าที่ฟังดูผมว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่ฟังเพลงได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับพวกป๊อปพวกร็อกนี่โอเคนะครับแต่ที่แบบว่าเด่นๆหน่อยจะเป็นพวกแนว อี ดี เอ็ม แนวเทคโนนะครับผมสำหรับตัวนี้แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ตัวนี้คือพวกเพลงที่แบบเน้นกีตาร์ที่เสียงมันแผดๆหน่อยผมว่ามันจูนเสียงมาอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับแนวนั้นเท่าไหร่นะอันนี้อาจจะแล้วแต่คนด้วยนะครับผมส่วนเรื่องเวทีเสียงนี่ครับตัวนี้ก็กลางๆนะครับผมเรื่องรายละเอียดเสียงก็ทำได้โอเคนะครับผมแยกชิ้นส่วนต่างๆดีแต่ว่าจะมีช่วงแบบว่า เสียงย่านกลางไปทางต่ำนิดๆหน่อยๆนะครับที่ผมรู้สึกว่าบางทีรายละเอียดมันหายไปนะครับผม แล้วตัวนี้เขาจะมีตัว Spatial Sound Effect ก็คือตัวทำเสียงแบบรอบทิศทางนะซึ่งเท่าที่ผมลองฟังเนี่ยเขาจะอารมณ์แบบว่าลดเสียงความดังเสียงดนตรีแล้วก็ถอยตัวพวกอุปกรณ์ดนตรีเนี่ยให้มันดูห่างจากเราแล้วก็ให้ตัวนักร้องเนี่ยเด่นขึ้นมาข้างหน้านิดนึงนะครับผมซึ่ง จากที่ลองฟังก็ไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นสามมิติอะไรมากมายนะครับผมว่าอยู่ที่ default เนี่ยดีที่สุดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมผมก็ลองจูนหลายๆแบบแล้วก็ยังไม่เจออะไรที่ประทับใจเท่าตัว default นะครับต่อมามาดูตัว Sound Pro Air กันบ้างนะครับผมตัวน้องเล็กนะครับผมเปิดมาก็เจอเหมือนกันเลยนะครับผมคู่มือการ เชื่อมต่อแบบรวดเร็วนะครับผมแล้วก็คู่มือการใช้งานที่เป็นภาษาไทยเข้าใจง่าย สุดๆนะครับผม อันนี้ชอบมากผมว่า ทำมาใส่ใจผู้ใช้งานอย่างมากนะครับผมในกล่องก็จะมีตัวหูฟังนะครับผมแล้วก็ มีเจ้ากล่องจิ๋วตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมีแค่สายชาร์จอย่างเดียวนะครับ สีแดงเหมือนกันเลย เทียบให้ดูนะครับตัว Air เนี่ยครับตัว sizing เนี่ยจะเล็กกว่านะครับผมแล้วก็ตัวไฟข้างหน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากจุดๆนะครับเป็นยาวๆขีดๆนะแต่ว่านี่ครับปุ่มชาร์จไฟเหมือนกันเลยครับวัสดุอะไรต่างๆเหมือนกันเลยนะครับ feeling การจับถึงถึงความงอกแงกของเขาเนี่ยเหมือนกันเลย การเปิดฝานะครับเหมือนกันเลยนะครับ มีสปริงยึดเหมือนกันเลยนะครับ จุดที่ต่างก็คือตัวดีไซน์นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็น earbud นะครับ ผมจะไม่ใช่ in-ear แล้วนะ แต่ว่าเรื่องขนาดเรื่อง sizing เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่นะครับเห็นไหมถ้าเทียบแบบเนี้ย เรียกว่า หาความแตกต่างไม่เจอเลยนะครับ ผมถ้าไม่ดูตรงที่เป็น in-ear นะครับผมกับ earbud นะก็จะเหมือนกันเลย แต่ feeling ในการสวมใส่ต้องบอกว่าตัว earbud นะครับใส่สบายกว่าตัว in-ear นะจะไม่ค่อยรู้สึกแบบแน่นหูรัดหูเท่ากับตัว in-ear นะอันนี้ก็แอบแปลกใจเหมือนกันทั้งที่มันมีความแบบ คล้ายกันมาก ๆ เลย การเชื่อมต่อกับมือถือคือทำเหมือนกับรุ่นพี่เป๊ะๆนะครับผมแอปเดียวกันวิธีเดียวกันเลยนะครับจับคู่ได้เลยนะครับเรียบร้อย ซึ่งพอแบบนี้พอเรามีเรียกว่ายี่ห้อเดียวกันหลาย ๆ ตัวนะครับตัวแอปเขาจะมีเมนูซ้ายบนนะครับเพื่อเลือกว่าเราจะตั้งค่าของตัวไหนนะครับเราก็สามารถมาดูได้นะครับนี่ก็ตัว Air นะครับ หน้าตาแอปเหมือนกันเลยนะครับผมตรง sound เนี่ยก็เหมือนกันนะครับตัว ปรับเอฟเฟกเสียงเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ก็จะมีตัว Adaptive Sound Effect มาแทนตัว Spatial Audio นะครับผมแล้วตัว Noise Cancelling เขาจะมีแค่ สอง โหมดนะครับ โหมด normal กับ Adaptive นะครับ ซึ่งเหมือนกันเลยกด Adaptive แล้วต้องรอสักพักหนึ่งกว่าจะเปิดใช้งานให้นะครับ ซึ่งก็รู้สึกว่ามันแอบ slow ไปหน่อยนึงนะครับผมตัวนี้ แต่ต้องบอกเลยว่าตัว noise cancelling ของตัวนี้ผมชอบมากๆ คือด้วยความที่เขาเป็นหูฟังแบบ earbud อะคือปกติแล้วหูฟังแบบนี้เวลาเราใช้งานนอกสถานที่เนี่ยเสียงรบกวนข้างนอกเขาจะเข้าแบบเต็มๆเยอะๆเลย แล้วถ้าเสียงข้างนอกดังมากๆ เราก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงในหูฟัง แล้วก็ต้องเร่งเสียงหูฟังให้มันดังตามใช่ไหมแต่พอตัวนี้เปิด Active เขาจะลดเสียงข้างนอกลงแบบเยอะมากๆเลยทำให้เราได้ยินเสียงต่างๆเนี่ยชัดเจนขึ้นนะครับผมคือมันแบบดีมากๆเลยบางทีผมแค่ใส่อย่างเงี้ยเพื่อไปเดินข้างนอกมันก็ทำให้สบายหูดี เพราะว่ามันลดเสียงข้างนอกลงมาได้เยอะมากๆแล้วที่สำคัญคือมันใส่สบายด้วย เพราะว่ามันเป็น earbud มันไม่มีอะไรมาแยงหูไม่ได้แบบเข้ามาแบบว่าซีลตรงหูให้เรารู้สึกอึดอัดเนาะซึ่ง noise cancelling ก็คือทำได้ดีแบบว่าผิดคาดนะครับผมแล้วหน้า setting ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ การตั้งค่าต่างๆ ก็คือเหมือนกันเลยนะ ผมก็แนะนำว่าปรับตามที่ผมชอบละกันนะ ปรับเลย ไหนๆก็มาละ previous track next track อันนี้เป็น gaming แล้วก็อันนี้เป็นตัว ANC อ้าว ไม่มี ANC ให้ปรับแฮะ ก็เท่ากับว่าทัชสั่งงานตัวรุ่นน้องเนี่ยจะขาด สอง อย่างเลยนะครับผมก็คือไม่สามารถปรับระดับเสียงได้และ ยังไม่สามารถสั่งปิดเปิด ANC ด้วยการ touch สั่งได้ด้วยนะครับผม แต่ว่าเขาจะมีเมนูเพิ่มเข้ามานะครับ Anti Wind Noise นะครับเขามาแอบอยู่ในนี้แทนนะ ก็คือลดเสียงลมนั่นเองนะครับ มาเปิดปิดในนี้ได้ ตอนนั้นเหมือนกันนะครับ LDAC Switch Dual Device อะไรพวกนี้เหมือนกันเป๊ะๆเลย แต่ต่างแค่สองจุดก็คือไม่สามารถสั่ง touch เพื่อเปิด ANC ได้ แล้วก็ Anti Wind Noise มาแอบอยู่ในหน้า Setting แทนนะครับผม
เรามาลองเสียงไมโครโฟนของตัว iSuper Sound Pro Air กันหน่อยนะครับผมอันนี้ผมก็อยู่ในสวนสาธารณะนะครับ แต่ว่าริมๆเนี่ยเป็นถนนที่มีรถสัญจรไปบ้าง ก็จะมีเรียกว่ามีเสียงรบกวนแบบไกลๆเข้ามาเป็นเรื่อยๆนะครับเข้ามาทดสอบกันว่าตัวไมค์เนี่ยที่เขามีกันถึงข้างละสามตัวนะครับจะช่วยตัดเสียงรบกวนต่างๆ แล้วก็เพิ่มความชัดของเสียงพูดได้ดีแค่ไหนนะครับผมซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นสถานการณ์ที่กำลังดีเลยเพราะว่าเสียงรบกวนเนี่ยมันมีตลอดแต่ว่าไม่ได้มีเยอะมากนะครับ ก็จำลองการใช้งานทั่วๆไปได้ดีนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปใช้ตรงที่ที่แบบเสียงรบกวนเยอะกว่านี้
เรามาลองสถานการณ์ที่ยากขึ้นบ้างนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่บนสะพานลอยที่ด้านล่างผมเป็นถนนวิภาวดีนะครับผมก็เสียงรบกวนจะเยอะมากๆเพราะว่ามีรถวิ่งตลอดเวลาเลยนะครับผมนี่เวลาพูดเนี่ยเรียกว่าจะต้องเร่งความดังเสียงขึ้นมานิดนึงเลยเพื่อสู้กับเสียงข้างล่างนี้นะครับผมก็มาดูกันว่าเจ้าตัว iSuper Sound Pro Air นะครับจะจัดการเสียงรบกวนที่เยอะขนาดนี้แล้วก็ทำให้เสียงพูดเนี่ยชัดเจนแค่ไหนนะครับเผื่อใครที่จะมาใช้งานในที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะขนาดนี้นะครับก็ลองฟังกันดูได้เลย
สำหรับเรื่องเสียงในการฟังเพลงเนี่ย อันนี้เป็นภาคบังคับเลยที่คุณจะต้องใช้ Adaptive Sound Effect เท่านั้นนะครับ คือผมไปลองอันอื่นๆ แล้วพอลองอันอื่นปุ๊บเนี่ย เสียงเหมือนกับเสียงเบสมันจะหายเสียงแบบคุณภาพเสียงมันจะแบบ คนละโลกกันเลยอะคือเสียงดีเลยพอปรับอันอื่นปุ๊บเสียง drop ลงแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เป็นแบบเป็นภาคบังคับคุณต้องใช้ Adaptive Sound เท่านั้น ถ้าคุณใช้อันอื่นเนี่ยเสียงมันไม่ไหวจริงๆนะสำหรับเรื่องเสียงนะต้องบอกว่าหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่ให้เบสเยอะกว่าหูฟังแบบทรง earbud ปกติแบบค่อนข้างเยอะเลยเยอะจนแบบ มหัศจรรย์ว่าหูฟัง earbud สามารถขับเบสได้เยอะขนาดนี้เลยเลยนะครับผมถ้าที่ลองฟังก็คือตัวนี้ฟังได้ทุกแนวนะครับผมแต่ว่าเสียงจะออกมาทางฝั่งโทนทุ้มหน่อยนะครับเสียงแหลมจะไม่ได้ไปเยอะมาก ซึ่งส่วนตัวแล้วผมชอบเสียงตัว Air มากกว่าเสียงตัว Max อีกนะครับผมผมรู้สึกว่าตัว Max อ่ะมันจัดจ้านเกินไปแล้วมันก็เบสเยอะเกินไป อาจจะฟังเพลงได้ไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะสำหรับผม แล้วมันก็ฟังได้แบบไม่นานแล้วก็รู้สึกว่ามันล้าหู เทียบกับตัว Air เนี่ยตัว Air นี้จะฟังได้หลากหลายกว่า แล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกล้าหูนะครับ ก็เลยประทับใจตัว Air มากกว่านะ สรุปเลยนะครับสำหรับ สอง ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือเรื่องการดีไซน์ตัวเคสอะไรแบบนี้นะครับทำมาใช้งานง่ายนะครับ เปิดฝามาแล้วก็หยิบง่ายมีสปริงล็อกแบบนี้นะ แล้วก็มีแอปช่วยในการเชื่อมต่อแล้วก็ควบคุมอย่างง่ายๆนะ แล้วก็เวลาเราเปิดตัวกล่องมาเราก็จะมีตัว Quick Start Guide นะที่ให้เราสามารถใช้งานได้ง่าย ๆ เลยนะครับ เปิดดูปุ๊บเราสามารถเข้าใจได้เลยว่า เราจะเชื่อมต่อหูฟังกับมือถืออย่างไร แถมตัวคู่มือที่ให้มาก็ใช้งานง่ายนะครับผมสำหรับสองตัวนี้นะผมแอบชอบตัว Air มากกว่านะครับ เรื่องทั้งความสบายในการสวมใส่ตัวเสียงที่ให้แล้วก็แล้วด้วยความที่เขาเป็น earbud แต่ว่ามีตัว Adaptive ANC แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับผมอีกจุดที่ชอบ สอง ตัวก็คือเรื่องตัวไมโครโฟนในการคุยโทรศัพท์ผมว่าเขาทำเสียงมาได้ชัดเจนดีนะครับแต่ว่าเสียงแอบมีความเป็นหุ่นยนต์มากไปนิดนึงนะเข้าใจว่ามันเกิดจากการที่ตัวซอฟต์แวร์เขาพยายามตัดเสียงรบกวนออกนะครับทำให้เสียงมันมีความเพี้ยนไปเยอะนะครับก็ สองตัวนี้ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อไว้ที่คำอธิบายคลิปแล้วก็อยู่ใน YouTube Shopping ด้วยไปกดกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับกดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ